เขาบอกอ่ะ ให้คำอธิษฐานด้วย วันนี้ของใครไม่รู้แต่โชคดีได้ศิลปินมาอวยพรให้ถึงที่เลยนะ
โต๊ะไหนเนี่ย
อ่ะ วันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สองกัมปูปุ๊กปุ๊ก นี่ชื่อทีมงานเขาหรือนี่ ยังไม่จบนะเขาบอกชาเขียวจัดให้ขอบคุณครับเออ ต้องไหนคะเอาที่มีป้ายใช่ไหมโต๊ะใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้ววันนี้นะคะ
เกิดคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
อ่าผู้หญิงผู้ชายคะช่วยบอกหน่อย
แล้วมันเกิดใครตัวเอง
ผู้ชายเขาบอก
ไม่ใช่เฮ้ย พี่ครับขอให้หล่อรวยเทพ
โอ้โห
โอ้โห สาวติดตรึม
โอ้โห
มีเงินเต็มแน่น
ฮะ
สุดยอด โอเค
มันมันได้ใจความนะอยากได้อะไรอธิษฐานเลยนะเอ้า one two three ขอบคุณมากๆด้วยนะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ